เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะห่างหายไป1วันนะพอดีขับรถนะฮะขับรถเดินทางไกล กลับมาเหนื่อยมากเลยครับไม่มีอะไรเหนื่อยถ้าขับรถแล้วจริงๆไม่รู้เป็นไรทำงานก็ไม่เหนื่อยนะแต่ขับรถเพลียจริงๆมันต้องง่วงตลอดนะฮะ วันนี้ผมมาแนะนำ ในโหมด หนึ่งที่ทำให้เวลของเราจาก200กลายเป็นเวล300 400อะไรไปนู่นนะก็คือโหมด แอดทริบิวต์ ทรี นี่ครับตรงเนี้ย ปึ๊บปึ๊บข้างล่างสมุดที่เปิดอยู่นะ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีให้เราอัพนะฮะ อัพเลือกว่าเราจะอัพอันไหนหรือว่าอัพอะไรดีนะอย่างนี้ก็อัพเป็นโบนัส อันนี้ก็เป็นเลเวลเพิ่มขึ้นจาก356เป็น357อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็แล้วแต่อันนะบางอันก็เพิ่มเป็น SP บางอันก็เพิ่มเป็น ATK นะฮะอย่างอันนี้เพิ่มเป็น ATK แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องอัพทุกอันอยู่ดีครับมันก็เลือกแล้วแต่ว่าในตอนนี้เราจะอัพอันไหนดีแค่นั้นแหละนะฮะ ซึ่งพอเราอัพโหมดนี้มันจะเพิ่มเวลจากเวล200ปกติของเราอะให้กลายเป็นเวล300 400อะไรไปนู่นเลยนะฮะ ซึ่งมันมีทั้งหมด ตามจำนวนสีเลยแล้วแต่เราว่าเราจะอัพสีไหนก่อนนะซึ่งเวลาเราอัพแล้วเนี่ยเวลเราจาก ปกติเวลเต็มมันเต็ม200ใช่ไหมอันนี้มันจะกลายเป็น300 343ละเห็นไหม357นะครับ เราก็สามารถเลือกอัพได้ จริงๆผมเคยเหมือนจะเคยพูดไปแล้วว่า หรือว่าเปล่านะจำไม่แน่ใจนะแต่มันออกมานานมากแล้วน่าจะเคยพูดไปแล้วหรือถ้าไม่เคยพูดก็ขออภัยด้วยน่าจะติดงานพอดีมั้งช่วงนั้น นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถได้แต้มนี้จากการเล่นนะครับเล่นอีเวนต์ มันก็จะมีอีเวนต์หนึ่งก็คืออีเวนต์นี้แหละจริงๆมันจะมีเต็มไปหมดแหละแต่ผมเล่นไปหมดแล้วไง เราสามารถเล่นได้จากเนี่ย อันที่ขึ้น complete แล้วเนี่ย อันนี้คือผมเล่นไปหมดแล้วนะมันจะมีด่านให้เล่นอยู่ แล้วเราก็ต้องใช้ตัวโบนัสในตอนนั้นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นโบนัสทีมนี้อยู่นะครับซึ่งโบนัสก็จะน้อยหน่อย โบนัสมันก็จะขยันเป็นแบบตู้กาชาใหม่ๆซะด้วยแหละ <laughs> ซึ่งอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนโบนัสเปลี่ยนตัวละครในการฟาร์มของนะครับ ถ้าเราใช้ตัวธรรมดามันก็ฟาร์มได้ยากลำบากนะที่ไม่มีโบนัสเราต้องใช้ตัวที่ว่าโบนัสมันเท่านั้น เมื่อกดเข้าไปที่ด่านมันแล้วครับกดเลือกตัวมันก็จะขึ้นตัวที่ว่าขึ้นดอกจันอยู่นั่นแหละตัวดอกจันอยู่ตัวนั้นก็คือตัวโบนัสนะครับก็ใช้ตัวประมาณนั้นเลย ซึ่งผมก็มาอัพในตอนนี้ สีเขียว 358 แล้วนี่ ตันแล้ว ถ้ามันตันแล้ว ไม่ได้หมายถึงเวลตันนะ คือหมายถึงไม่มีของจะอัพแล้วอ่ะมันก็จะไม่มีจุดสีแดงขึ้นนะ ส่วนอื่นๆมันมีจุดสีแดงขึ้นหมายความว่าเรายังสามารถอัพไปได้อีกในตอนนั้นนะครับ ในตอนนี้เรายังสามารถอัพไปได้อีก เพราะมันมีจุดสีแดงให้เราอัพอีกนะครับ เมื่อเราอัพจนเต็มหมายความว่าของหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องไปฟาร์มของมาอัพใหม่ ซึ่งมันจะเต็มที่เวลเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้มันเต็มอยู่ นะ ตอนนี้ น่าจะประมาณ4เวล400หรือไม่ก็380ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ360โอ้จะตันอยู่ที่เวล360โอเค ซึ่งผมก็ใกล้เคียงแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้แหละ ก็ถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่ามันจำเป็นนะ มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ อย่างอัพ มันก็เพิ่มเลือดใช่ไหม อัพอันนี้ก็เพิ่ม ATK ถือว่าตีปกติ อัพอันนี้ก็เพิ่มเป็น SP นะครับ อัพอันอื่นก็เพิ่มเป็นเวลเป็นโบนัส ability ต่างๆนะครับ Critical นะฮะ แล้วแต่เราว่าจะเลือกอัพอันไหนก่อน อัพอันไหนที่หลังเนี่ย แต่ผลสุดท้ายเราก็ต้องอัพทุกอันจนเต็มอยู่ดีนั่นแหละครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เลือกหรอก ผมก็อัพไปเลยเป็นแถวๆไปเลยนะฮะ ให้มันเต็มไปเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ นะ เพราะว่าผลสุดท้ายยังไงก็ต้องอัพจนเต็มอยู่ดี แต่ถ้าตอนนั้นเรากำลังใช้อะไรอยู่เราก็สามารถเลือกอัพได้นะ อย่างเช่นสีแดง อย่างเช่นทีมสีแดงตอนนี้เรามีอยู่ใน PVP ใช่ไหม เรามีเรนจิ เราก็อาจจะเลือกอัพเป็นป้องกันไปก่อนนะครับ มันจะได้แข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลตัวเดียว นะ มันส่งผลทุกตัวในทีมนะครับ ทุกตัวในทีมเลย ทุกตัวในสีอ่ะ ทุกตัวในสีนั้นเลยนะครับ มันถึงมีโหมดแต่ละสีให้เราได้เลือกอัพ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ